วิธีคิดผิดๆในการจีบผู้หญิงมาลุยกัน ทุ่มเทแล้วจะได้ผล ทุ่มเทมาจากจุดที่เรียกว่าขอความรัก อ่า หลายคนเรียกว่าแบบเฮ้ยถ้าทุ่มเทมันจะได้นะ ถูกสอนมาแบบอ่าผิดๆ แล้วเรียกว่าจริงๆมันก็ถูกส่วนหนึ่งแต่เขาเอามาไม่ทั้งหมดก็คือการทุ่มเทผู้หญิง การตามตื้อผู้หญิง การทำเพื่อผู้หญิง แล้วเดี๋ยวผู้หญิงจะรักนะ อกหัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็อกหัก การทุ่มเทแบบนั้นมันมาจากการที่ทุ่มเทเพื่อจะขอความรัก เรากำลังทุ่มเทเพื่อขอ สิ่งที่คุณทุ่มเทไปทั้งหมดจ่ายไปทั้งหมดมันจะไร้ค่า ไม่มีความหมายใดทั้งสิ้น คุณจะซื้อของให้แค่ไหนก็ไร้ความหมายเช่นกัน มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อ มีคุณมีของจริงๆและไม่ได้ต้องการเธอ ฟังอีกครั้งนะ มันจะได้ผล การที่คุณทุ่มเทนะ มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณมีของจริงๆและคุณไม่ได้ต้องการเธอ เก็ตข้อนี้ที่ครูตี๋พูดไหม ขอลงรายละเอียดนิดนึง อธิบายหน่อยคือ คุณเจ๋งจริงอ่ะ คุณไม่ต้องการเธอแล้ว แล้วคุณก็แค่ให้ไปในระดับหนึ่ง ทุ่มเทในระดับหนึ่ง เอ้ยโอเค ก็สนก็สน ไม่สนก็ช่างแม่ง ฉันจะ move on ต่อได้ ฉันไปต่อโดยที่ไม่ยี่หระ ไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้น เก็ตข้อนี้ไหม และนี่มันคือสิ่งที่ได้ผล จะสังเกตว่าสิ่งที่มานี่มันคืออะไร มันมาจากอารมณ์และความรู้สึกของคุณ อารมณ์คุณอยากได้ ความรู้สึกอยากได้ คุณกำลังอยู่ในห้วงแห่งการขาดแคลนผู้หญิง แต่เปลี่ยนกันอีกนิดเดียว พลิกมุมอารมณ์นิดเดียวว่าแบบ เฮ้ย ฉันเข้าไปในอารมณ์ที่แบบ เฮ้ย ฉันมีเหลือเฟือว่ะ แล้วฉันอยากจะให้เธอนิดหน่อย เธอไม่สนใจ เออ ฉันก็ไปต่อแค่นี้ อารมณ์มันแค่นี้ แล้วถ้าเกิดว่าเธอตอบสนองดี อ่ะ ฉันก็อนุญาตให้ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นได้เพิ่มเติมนะ มันต้องอารมณ์นี้เท่านั้น คุณไปเปลี่ยนอารมณ์คลิก พลิกแค่นี้เองทุกอย่างเปลี่ยนทันที อ่ะ เคล็ดลับคือการแปรรูปเงินที่คุณมี และที่คุณหาได้ให้เป็นคุณค่าในตัวคุณซะแค่นั้นเอง คือเหมือนถ้าคุณมีแต่เงิน คุณเอาเงินไปให้ คุณไม่มีคุณค่านะ แต่ถ้าคุณเอาเงินไปแปลงไปเป็นคุณค่าในตัวคุณ ไปเป็นการท่องเที่ยว ไปเป็นการเรียนรู้ ไปเป็นการพัฒนาตัวเอง แต่งตัวใหม่ๆ ทำอะไรก็ได้ที่มันมีคุณค่าต่อผู้หญิงจริงๆ เอาเงินไปแปรรูปก่อน อย่างเช่นแบบเฮ้ยกรณีแบบแปลเป็นความรู้เหมือนอย่างของครูตี๋อย่างนี้ก็ได้แบบเฮ้ยใครอยากจะได้ทางลัดประหยัดเงินในการจีบผู้หญิงแบบเฮ้ยปกติถ้าคุณเปย์อยู่แล้วแบบโหเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วแม่งไม่มีไม่มี impact เลย ผู้หญิงไม่รู้สึกเห็นคุณค่าเลย อันนี้คุณกำลังเปย์ไปผิดทาง ถ้าใครอยากได้ทางลัดครูตี๋แนะนำเลยว่าเข้ามา coaching กับครูตี๋แบบ one on one หนึ่งต่อหนึ่งเลย หนึ่งชั่วโมงเต็ม ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น วิธีสมัครก็คลิกที่โปรไฟล์ขึ้นไปข้างบน เข้าไปที่ลิงก์ ไลน์ แอด แล้วก็ ต้องการบอกว่าเฮ้ยต้องการ coaching นะเดี๋ยวครูตี๋จะส่งเลขบัญชีให้โอนชำระและนัดเวลาในการ coaching ได้เลยหรือพิมพ์เข้ามาที่ ไลน์ แอดตามนี้แล้วก็เข้าไปตามนั้นได้เลยอ่าก็ดีกว่าไปเปย์มั่วซั่วพูดตรงๆดีกว่าไปเปย์มั่วซั่วจากไม่ได้ผลเรียกว่านอกจากไม่ได้ผลแล้วมันจะเสียเงินเปล่าๆเรียกว่า นอกจากเปย์ไปแบบไม่ได้ผลผู้หญิงยังจะรำคาญไอ้สิ่งที่คุณเปย์ไปอีกคุณมาเรียนรู้ก่อนว่าคุณต้องเปย์ในลักษณะไหนคุณจะต้องจ่ายลักษณะไหนถึงจะได้ผลอย่างน้อยที่สุดมันจะได้ผล และดีกว่านั้นขั้นขั้น up level กว่าคือคุณจ่ายน้อยลงได้ผลมากขึ้นคุณประหยัดเงินหลักหมื่นหลักแสนนะคุณมาเรียนรู้ครูติกับครูตี๋ก่อนแค่ชั่วโมงเดียวคุณใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นสละเวลามาหนึ่งชั่วโมงแล้วมาเรียนรู้เรื่องนี้เต็มๆเลยแล้วก็เรียกว่าประหยัดเงินประหยัดเวลาแล้วได้ผลด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ครูตี๋ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ